วันนี้ชีมงาน 4T เดินทางมาที่จังหวัดชุมพรอำเภอท่าแซะนะครับมาพบกับเกษตรกรอีกท่านหนึ่งนะครับที่ทำส่วนทุเรียนในพื้นที่10กว่าไร่ต้องมาฟังนะครับว่าหลังจากใช้ผิดพันโฟทีแล้วเนี่ยอะไรบ้างที่เป็นเป็นทางที่บวกมากขึ้นนะครับสวัสดีครับคุณลุงครับครับสวัสดีครับแนะนำตัวกับท่านผู้ชมทางครับสวัสดีครับผม ไอ้ลุงสากลลาดแค่ครับปลูกทุเรียนเนี่ยพันอะไรพันหมอนทองครับจำนวนกี่ต้นครับจำนวน300 300ต้นสมัยก่อนต้นทุเรียนลุงสมบูรณ์ไหมหรือว่าโทรมไอ้แต่ก่อนทุเรียนมันมันแบบว่าโทรมปีไอ้สามปีผ่านมาแล้วมันโทรมโท,ทรมเยอะเลยครับ<อ>ทุเรียนผมอ่ะใส่ใส่สารเคมีแต่ก่อนเนี่ยมัน มันไม่ค่อยดีอใช้ไปแล้วมันไม่ได้ผลแล้วทุกต้นมันก็ทุดโทรมลงคือคือสาม้อยต้นนี่ผลผลิตออกมาคือประมาณอยู่ประมาณร้อยร้อยกว่าต้นน่ะก่อนที่จะรู้จักโฟทีคุณลงุงลงทุนในการใช้ปุ๋ยใช้ยาเนี่ยเป็นเงินประมาณเท่าไหร่ครับลงทุนไอ้ซื้อซื้อยาหรือทุกอย่างในตกไปเหยียบสามแสนค่าใช้จ่ายประมาณสามแสนเหยียบสามแสนแล้วขายได้ขา,ไดขายได้แค่ 8, แปดเก้าแน ของคุณลุงใช้โฟชีมานานยังครับโอ้หกเดือนนะครับหกเดือนกว่าหกเจ็ดเดือนหกเจ็ดเดือนครับใช้ตั้งแต่มันยังไม่ติดลูกใช้ตั้งแต่เริ่มติดตาดอกยังไม่ติดลูกเลยครับตอนแรกผมก็ไม่เชื่อเท่าไหร่ผมก็ทดลองไปขีดครั้งหนึ่งประมาณห้าวันปกติผมว่าทุกอย่างน่าจะเป็นเดือนหรือครึ่งเดือนอันนี้ผมมาทดลองแบบลูกเล็กๆหรือลูกขนาดนีห้าวันนี่มันได้ผลได้ผลเยอะ ก <Wow. S 2> ิโลเพิ่มเป็นสองกิโล,ลนี่ค,คือลูกลูกของมันขยายตัวไปได้ได้ผลจริงครับได้ผลจริงครับคุณลุงหมดค่าใช้จ่ายในการใช้โฟทีไปกี่บาทครับปีนี้ใช้โฟทไปถุงที่สุดแค่50,000จากเคยใช้ปุ๋ยทยาสามแ0 0ครับเหลือมาใช้อันนี้แค่ห้าห0ื่นแค่5,000 50, ม <Wow. S 2> แล้วกรณีที่เป็นปัญหาเรื่องโรคเรื่องต่างเนี่ยเห็นบอกว่าใช้ผิดพัน์ธุร่วมกวับโฟทีด้วยแค่ตัวเบ็ อ่าผมขออกนุ่านะครับท่านผู้ชมอันนี้คุณลุงใช้เพื่อใช่ใช่เพื่อไอ้แบบโรคลงรากโรคลุงไอ้ลุงต้นตัวนี้ผมต้องแค่ฉีดฉีดกับไอ้โฟทีตัวนี้ผสมฉีดฉีดต้นคู่กันตลอดเลยครับคู่กันตลอดเพราะว่าในเขตท่าแซสิ่งที่เราเจอก็คือปัญหาโรคไฟท็อปทล่าลูกลามใบแบบว่าจะทั่วต้นเลยครับเสียหายเยอะมากเลยเสียหายเสียหายแบบว่าโอ้ดูแล้วมันแบบว่ายังไงเหรอ มันสลดใจอ่ะคุณลุงฉีดยังไงครับือนกี่ครั้งเดือนหนึ่งคือผมแบบจะก่อนผมใสสิบวันเดือนหนึ่งใสสามครั้งเดือนละสามครั้งครับสิ่งที่คุณลุงประทับใจก็คือไม่มีโรคเลยไม่มีโรคเลยต้นที่เป็นแผลช้ำๆเป็นงไงบ้างครับมันมันจะดีขึ้นมันจะแห้งต้นจะแห้งเนื้อมันจะเกิดขึ้นมาใหม่ครับเริ่มจากใสโฟธีมาปั๊บรอบแรกผมขายไปแล้วแปดตันก็ได้เงินไอ้แปดแสน ตัดไปแล้วรอบหนึ่งรอบหนึ่งได้มาแล้ว8000สนได้มาแล้ว8 0 0แสน,แแสนยังอยู่เหมือนต้นอีกยังอยู่เหมือนต้นแบบสองเท่าตัวอีกสเท่าตัวก็<ม>อีกเกับ2ล้านนะครับคุณลุงนะครับครับอยากไม่เคยจับเงินล้านไม่เคยจับปินี้จนน่าจะได้จับมีนมีโอกาสได้จับสองล้านอัพนะครับต้องรุกบอลคุณลุงฝาก ข้อมูลนียให้พี่น้องเกษตรกรผู้ปลูกทก้เรียนทั่วประเทศไทยด้วยครับพี่น้องทั้งทั้งหลายคือพี่น้องชาวชนเกษตรกร,ร,กรและสวนทุเรียนที่ใช่หมอนทองเนี่ยผมขอให้ใช้ตัวนี้โฟทีกับแบ็ k ตัวนี้ไปตลอดเดี๋ยวพวกคุณจะรวยเองครับเมื่อใช้ปีพันโฟทีคู่กับอะมิโนแบ็กแล้วเนี่ยสามารถรักษาโรคไฟทอปทลาหรือรากเน่าขอเน่าได้ผลร0 0็นแน่นอนครับวันนี้ทีมงานโฟทีขออนุญาตลาเพียงเท่านี้ครับขอบพระคุณมากครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ,บ